เมื่อครั้งสมัยพุทธกาลในกรุงราชคฤห์แคว้นมคธมีหญิงวัยรุ่นผู้งดงามคนหนึ่งชื่อสาลวดีได้รับการคัดเลือกและยกย่องให้เป็นหญิงงามประจำเมืองหรือโสเพณีซึ่งเป็นตำแหน่งที่ถือว่ามีเกียรติมีชื่อเสียงเป็นหน้าเป็นตาของประเทศในสมัยนั้นชายใดๆไม่ว่าจะเป็นเจ้าฟ้ามหากษัตริย์พ่อค้าหรือใครๆหากมีความประสงค์จะร่วมอภิรมย์กับเธอจะต้องจ่ายค่าตัวเป็นเงิน 1,000 กหาปณะหรือ 4,000 บาทต่อ1คืนนางสาลวดีดำรงตำแหน่งเป็นหญิงงามเมืองได้ระยะหนึ่งก็เกิดตั้งครรภ์ขึ้นโดยมิได้ตั้งใจซึ่งธรรมดาของหญิงโสเพณีนั้นไม่ปรารถนาจะมีบุตรด้วยเกรงว่าหากคนรู้ว่าตัวเองตั้งครรภ์ราคาค่าตัวจะลดลงแต่จะทำแท้งก็ทำไม่ได้เพราะยังมีคุณธรรมประจำใจเธอจึงออกอุบายประกาศให้คนทั้งหลายได้เข้าใจว่าเธอนั้นป่วยของดรับแขกสักปีหนึ่งแล้วรักษาครรภ์ไว้จนกระทั่งคลอดออกมาเป็นทารกเพศชายนางสาลวดีไม่ปรารถนาจะเสียเวลาเลี้ยงดูบุตรจึงคบคิดกับหญิงคนรับใช้นำบุตรที่เพิ่งคลอดใหม่ๆห่อผ้าไปทิ้งไว้บริเวณกองขยะริมทางเดินนอกเมืองในตอนเช้ามืดประมาณ4 นาฬิกาโดยคิดว่าลูกเอ๋ยแม่นี้เป็นโสเพณีแม่เลี้ยงดูลูกไม่ได้แม่จำเป็นต้องทิ้งลูกหากบุญของลูกเคยทำไว้ก็ขอให้มีคนมาเห็นและนำลูกของแม่ไปอุปการะด้วยเถิดนางสาลวดีทิ้งลูกแล้วก็รีบแฝงกายกลับคืนสู่บ้านของตนทันทีปล่อยให้ทารกน้อยผู้น่าสงสารนอนหลับอยู่ในห่อผ้าตามลำพังทารกน้อยเป็นผู้มีบุญคุ้มครองในขณะที่นอนหลับอยู่พวกหนูงูเหลือมงูร้ายตลอดจนสุนัขกินเนื้อมิได้ทำอันตรายพอรุ่งเช้า7 นาฬิกาได้มีขบวนเสด็จของเจ้าชายชื่อเจ้าฟ้าอภัยราชโอรสของพระเจ้าพิมพิสารเสด็จผ่านมาเจ้าฟ้าอภัยได้ทอดพระเนตรเห็นสิ่งผิดปกติที่กองขยะมีฝูงกาเป็นจำนวนมากจับกลุ่มกระโดดบ้างก็บินวนเวียนขึ้นลงพลางส่งเสียงร้องลั่นอย่างผิดปกติเมื่อเห็นแล้วก็เกิดฉงนใจด้วยอำนาจแห่งบุญนำพาจึงตรัสขึ้นกับเหล่ามหาดเล็กที่ตามเสด็จมาว่าพวกเจ้าไปดูที่กองขยะนั่นสิมีอะไรทำไมพวกนกกามันจึงร้องบินเป็นกลุ่มอยู่ที่นั่นเหล่ามหาดเล็กก็รีบไปดูได้พบทารกน้อยในห่อผ้าจึงอุ้มนำมาถวายทูลบอกด้วยความตื่นเต้นว่า
ข้าแต่องค์ราชโอรสทารกน้อยผู้นี้ถูกคนใจร้ายนำมาทิ้งไว้พระเจ้าข้ายังไม่ตายยังมีชีวิตอยู่
เจ้าฟ้าอภัยได้แลเห็นก็บังเกิดความเมตตาเอ็นดูด้วยเคยมีกุศลผูกพันกันมาแต่ในอดีตชาติจึงทรงตรัสกับมหาดเล็กขึ้นว่าโอ้น่ารักน่าชังเมื่อแม่ของเขาไม่เลี้ยงเอามาทิ้งไว้ข้าก็จะเอาไปเลี้ยงเองเจ้าฟ้าอภัยนำทารกน้อยกลับเข้าไปในวังของพระองค์ตั้งชื่อว่าเจ้าชีวกโกมารภัจแล้วให้พี่เลี้ยงนางนมเลี้ยงดูเป็นอย่างดีในฐานะโอรสบุญธรรมทารกน้อยค่อยๆเติบใหญ่ขึ้นตามลำดับเป็นผู้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดและมีความสามารถเหนือกว่าพวกเด็กรุ่นเดียวกันในวังหลวงทั้งหลายเวลาเล่นกันหรือแข่งขันกันตามประสาเด็กๆก็จะชนะเด็กเหล่านั้นได้หมดเด็กเหล่านั้นก็เสียใจนำเรื่องราวความเก่งของเจ้าชีวกโกมารภัจไปฟ้องมารดาของตนว่า
แม่จ๋า เจ้าชีวกโกมารภัจมันเก่งเหลือเกิน เล่นกันแข่งกันสู้กันทีไร พวกหนูแพ้มันทุกที สู้มันไม่ได้เลยแม่
ฝ่ายมารดาของเด็กๆในวังหลวงก็ปลอบโยนลูกของตนว่า
อย่าเสียใจไปเลยลูก เจ้าชีวกโกมารภัจมันเก่งก็เป็นเรื่องของมัน ลูกรู้ไหม มันไม่ใช่ลูกจริงๆของเจ้าฟ้าอภัยหรอก มันเป็นแค่ลูกเลี้ยง มันเกิดที่กองขยะ
เด็กๆเหล่านั้นครั้นได้ยินแม่ของตนบอกก็พากันกลับไปล้อเลียนเจ้าชีวกโกมารภัจว่า
เจ้าชีวกเอ้ย เจ้าเด็กกำพร้าไม่มีพ่อแม่ ทำเก่งไปเถอะ ไม่มีใครชื่นชมแกหรอกเว้ย
เจ้าชีวกโกมารภัจตอนนั้นอายุได้ 12-13 ขวบแล้วครั้นได้ฟังก็เสียใจเดินเหงาเศร้าซึมกลับเข้าวังไปถามเจ้าฟ้าอภัยราชบิดาของตน
เสด็จพ่อ
ลูกนี้ไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อหรือเจ้าฟ้าอภัยก็ไม่รู้จะปิดบังอย่างไรจึงทรงจำใจเล่าความจริงให้ฟังแล้วปลอบโยนว่าชีวกโกมารภัจอย่าเสียใจเลยลูกแม้เจ้ามิได้เป็นลูกแท้ๆของพ่อแต่พ่อก็รักเจ้าไม่เคยคิดรังเกียจเจ้าเลยเจ้าฟ้าอภัยทรงปลอบโยนด้วยความรักความเมตตาแต่เจ้าชีวกโกมารภัจนั้นทำใจไม่ได้นึกเสียใจน้อยใจในวาสนาอันอาภัพของตนเองอับอายเพื่อนฝูงเด็กๆรุ่นเดียวกันที่ต่างล้อเลียนอยู่เสมอๆว่า
เจ้าชีวก เจ้าเด็กไม่มีพ่อแม่ เจ้าเด็กกองขยะ
เสียงล้อเลียนบาดจิตบาดใจนั้นทำให้น้ำตาของเจ้าชีวกโกมารภัจหลั่งไหลด้วยความร้าวรานรันทดเขาครุ่นคิดด้วยแรงทิฏฐิมานะใฝ่ดีขึ้นว่าเราจะไม่อยู่ที่นี่อีกต่อไปแล้วเราจะไปอยู่ที่อื่นให้ไกลจากคำนินทาล้อเลียนของผู้คนเราจะไปเรียนวิชาหาความรู้ใส่ตัวเองให้คนทั้งหลายได้เห็นคุณค่าของเรา คิดดังนั้นแล้วก็พยายามเที่ยวสืบเสาะถามหาแหล่งเรียนรู้จากคนทั้งหลายว่าสำนักเรียนที่มีครูอาจารย์ผู้เชี่ยวชาญในสรรพวิทยานอกเหนือจากในกรุงราชคฤห์แห่งนี้แล้วยังมีอยู่ที่ใดบ้างเพราะตนเองไม่อยากจะเรียนอยู่ในเมืองนี้อยากจะไปให้พ้นไปให้ไกลจากผู้คนที่ล้อเลียนดูถูกดูหมิ่นสืบถามอยู่ไม่นานก็มีคนหวังดีและเห็นใจพากันแนะนำขึ้นว่า
เจ้าชีวกหากเจ้าอยากเรียนวิชาจากครูอาจารย์ที่เก่งกล้าเจ้าจงไปยังเมืองตักกศิลาเถอะเมืองนั้นมีครูอาจารย์ตั้งสำนักอยู่มากมาย
เจ้าชีวกผู้กำพร้าเมื่อรู้ดังนั้นก็วางแผนออกเดินทางโดยไม่ได้บอกให้เจ้าฟ้าอภัยผู้เป็นราชบิดาบุญธรรมได้รู้เขาเก็บข้าวเก็บของเครื่องใช้ส่วนตัวเล็กน้อยออกจากวังตอนเช้ามืดประนมมือตั้งจิตอธิษฐานขึ้นว่าข้าแต่ราชบิดาลูกขออำลาหากไม่ตายลูกจะกลับมาทดแทนพระคุณหันหน้าน้อมไหว้ไปยังวังหลวงที่ประทับแล้วก็แฝงกายออกจากประตูวังเดินฝ่าความมืดไปยังกองเกวียนที่มาค้าขายและหยุดพักแรมอยู่ในเขตกรุงราชคฤห์เที่ยวถามหากองเกวียนที่จะไปยังเมืองตักกศิลาจนพบแล้วก็เข้าไปขอความเมตตาจากนายกองเกวียนขึ้นว่าพ่อลุงข้าพเจ้าจะขออาศัยไปยังเมืองตักกศิลาเพื่อเรียนวิชาแต่ข้าพเจ้าเป็นเด็กกำพร้าไม่มีค่าโดยสารไม่มีค่าอาหารขอพ่อลุงจงเมตตารับข้าพเจ้าเป็นเด็กรับใช้ให้ข้าพเจ้าอาศัยเดินทางไปยังเมืองตักกศิลาด้วยเถิดนายกองเกวียนก็เมตตารับเอาเจ้าชีวกเด็กกำพร้าไปกับกองเกวียนขนสินค้าของตนแล้วใช้แรงงานตามกำลังให้เลี้ยงวัวบ้างให้ช่วยตัดฟืนบ้างและช่วยขนสินค้าในระหว่างทางบ้างซึ่งเจ้าชีวกน้อยก็อุตส่าห์ยอมตัวเป็นเด็กรับใช้ในกองเกวียนด้วยความขยันขันแข็งและอดทนจนเป็นที่รักของนายกองเกวียนและบริวารกองเกวียนขนสินค้าทางไกลกองนั้นเดินทางรอนแรมผ่านเมืองเวสาลีเมืองกบิลพัสเมืองสาวัตถีเมืองสาเกตเมืองอหิฉัตระเมืองหัสตินปุระแล้วข้ามแม่น้ำคงคาผ่านภูเขาลำเนาไพรเมืองใหญ่เมืองน้อยไปนานถึง2 เดือนในที่สุดก็บรรลุถึงเมืองตักกศิลาสุดฟ้าชายป่าหิมพานต์นายกองเกวียนก็พูดกับเจ้าเด็กกำพร้าขึ้นว่า
เจ้าชีวกถึงเมืองตักกศิลาแล้วการเดินทางของเราสิ้นสุดลงหากเจ้าอยากจะไปเรียนวิชากับครูบาอาจารย์ใดๆก็จงไปเที่ยวแสวงหาตามใจชอบเถอะที่เมืองนี้มีสำนักเรียนรู้มากมายหรือว่าหากเจ้าเปลี่ยนใจไม่อยากเรียนก็จงไปอยู่กับข้าข้าจะรับเจ้าให้ไปอยู่ด้วยข้ารักนิสัยของเจ้าเพราะเจ้าเป็นคนดี
แต่เด็กชายชีวกตอบปฏิเสธว่า พ่อลุงนายกองเกวียนข้าพเจ้าขอบพระคุณในความปรารถนาดีข้าพเจ้าอยากเล่าเรียนข้าพเจ้าขออำลาขอบพระคุณในความเมตตาของท่านบอกนายกองเกวียนใจดีผู้นั้นแล้วก็เดินทางต่อไปตามลำพังแล้วบุญในอดีตชาติก็ดลใจนำพาให้ไปถึงสำนักของอาจารย์ท่านหนึ่งซึ่งเป็นอาจารย์แพทย์ผู้รอบรู้ด้านการประกอบยาทุกชนิดและสามารถในการผ่าตัดรักษาโรคภายในอวัยวะร่างกายของมนุษย์ที่เชี่ยวชาญเด็กชายชีวกโกมารภัจเข้าไปหาอาจารย์ด้วยความเคารพนอบน้อมก้มกราบแล้วพูดฝากตัวขึ้นว่าข้าแต่ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าเดินทางมาไกลต้องการเรียนวิชาขอฝากตัวเป็นศิษย์ของท่านฝ่ายอาจารย์เห็นเด็กชายมาตามลำพังแต่ผู้เดียวก็ถามขึ้นว่าเจ้าชื่ออะไรมาจากเมืองไหนพ่อแม่ของเจ้าเป็นใครเจ้ามีค่าเล่าเรียนมาด้วยหรือเปล่าท่านอาจารย์ข้าพเจ้าชื่อชีวกโกมารภัจอยู่เมืองราชคฤห์เป็นเด็กกำพร้าเจ้าฟ้าอภัยเป็นบิดาบุญธรรมของข้าพเจ้าข้าพเจ้ามาครั้งนี้ไม่มีเงินค่าเล่าเรียนติดตัวมาเลยชีวกเด็กชายผู้เด็ดเดี่ยวเล่าชีวิตความเป็นมาของตนให้อาจารย์เจ้าสำนักฟังท่านอาจารย์ได้ฟังแล้วก็บังเกิดความเมตตากรุณายอมรับไว้เป็นศิษย์ให้เรียนวิชาโดยไม่ต้องเสียเงินแต่ต้องตอบแทนอาจารย์ด้วยการรับใช้เช่นปัดกวาดทำความสะอาดสำนักตักน้ำหุงหาอาหารและทำงานอื่นๆตามแต่จะมีหรือตามแต่อาจารย์จะสั่งชีวกโกมารภัจจึงได้ศึกษาเล่าเรียนวิชาการแพทย์ในสำนักแห่งนั้นเขาเรียนไปด้วยมีความขยันขันแข็งอดทนว่าง่ายสอนง่ายความจำดีเป็นเลิศจนเป็นที่รักที่เมตตาของอาจารย์ท่านอาจารย์พาไปศึกษาสังเกตเรียนรู้สมุนไพรชนิดต่างๆที่มีอยู่ในหมู่บ้านและในป่าบนภูเขาบอกชื่อยาบอกสรรพคุณในการรักษาวิธีการนำรากเปลือกลำต้นกิ่งใบดอกผลมาประกอบปรุงยาบอกสมุฏฐานของโรคชนิดต่างๆพร้อมวิธีการรักษาเยียวยาให้อย่างละเอียดตลอดจนวิธีการผ่าตัดอวัยวะภายในร่างกายของมนุษย์ทั้งหมดทั้งสิ้นเรียนอยู่เป็นเวลานานถึง7ปีตั้งแต่อายุ13จนถึง20วันหนึ่งชีวกได้เอ่ยถามท่านอาจารย์ขึ้นว่าท่านอาจารย์ที่เคารพข้าพเจ้าเรียนวิชามานาน7ปีเต็มแล้วการเล่าเรียนของข้าพเจ้านี้จบหลักสูตรหรือยังชีวกเอ้ยจะจบหรือไม่จบก็อยู่ที่เจ้านะหากเจ้าสอบผ่านเจ้าก็จบสอบไม่ผ่านก็ไม่จบนับแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปอาจารย์จะทดสอบเจ้า แล้วท่านอาจารย์ก็สั่งให้ชีวกออกไปหาตัวยาสมุนไพรชนิดต่างๆในป่าในภูเขามาบรรยายสรรพคุณในทางยาให้อาจารย์ฟังตลอด7 วันเป็นยาสมุนไพรนับร้อยนับพันชนิดชีวกโกมารภัจสามารถตอบได้อย่างคล่องแคล่วไม่ผิดเลยผลสุดท้ายอาจารย์ก็ทดสอบอีกด้วยคำสั่งว่า ชีวกเอ้ยคราวนี้เป็นครั้งสุดท้ายแห่งบททดสอบภายใน3 วันนี้เจ้าจงไปหาสมุนไพรหรือต้นไม้ที่ทำยาไม่ได้มาให้อาจารย์ดูว่ามีอยู่กี่ชนิดหากพบแล้วจงรีบนำมา ชีวกก็ทำตามคำสั่งของท่านอาจารย์เดินตระเวนสำรวจไปทั่วป่าทั่วภูเขาตลอด3 วันแล้วก็เดินกลับมายังสำนักรายงานท่านอาจารย์ขึ้นว่าข้าแต่ท่านอาจารย์ข้าพเจ้าเดินหาจนทั่วป่าแล้วไม่พบต้นไม้ชนิดใดเลยที่ทำยาไม่ได้ต้นไม้ทุกชนิดล้วนประกอบเป็นตัวยาได้ทั้งหมดเลยครับท่านอาจารย์เมื่อได้ฟังศิษย์รักตอบดังนั้นก็แสนจะดีใจพูดขึ้นว่าชีวกเอ้ยเก่งมากเก่งมากนับว่าเจ้ามีความรู้มีความเชี่ยวชาญแล้วตามปกติวิชาหลักสูตรการแพทย์ของอาจารย์นี้คนธรรมดาต้องเรียนนานถึง9 ปีจึงจะจบแต่สำหรับเจ้ามีความรู้ความสามารถมากเพียง7 ปีเจ้าก็ทรงจำได้มากมายคนที่เรียนนานถึง9 ปีบางคนก็สู้เจ้าไม่ได้เอาละชีวกเอ้ยก็เป็นอันว่าเจ้าเรียนจบวิชาการแพทย์แล้วไม่ต้องเล่าเรียนอีกแล้วต่อจากนี้ไปเจ้าจงประกอบอาชีพเป็นหมอรักษาโรคหรือไม่ก็เป็นอาจารย์ถ่ายทอดความรู้เจ้าจงเลือกเอาท่านอาจารย์ครับข้าพเจ้ามีความปรารถนาจะประกอบอาชีพเป็นหมอรักษาคนไข้ขอรับข้าพเจ้าจะเดินทางกลับกรุงราชคฤห์จะขอกลับไปทดแทนพระคุณของบิดาบุญธรรม งั้นก็ดีแล้วชีวกโกมารภัจเจ้าจงเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพเถิดขอให้มีความสุขความเจริญท่านอาจารย์ให้ศีลให้พรด้วยความรักแล้วมอบเสบียงค่าเดินทางให้เพียงเล็กน้อยเพราะเห็นว่าชีวกมีความรู้ความสามารถมากคงจะไม่อับจนคงจะใช้ความรู้ของตนหาเงินได้ในระหว่างการเดินทางหมอหนุ่มชีวกโกมารภัจก้มกราบลาท่านอาจารย์ด้วยความรักความอาลัยอยู่กับท่านอาจารย์มานาน7 ปีผูกพันกันเมื่อถึงเวลาจากก็ใจหายท่านอาจารย์ข้าพเจ้าจะจดจำพระคุณของท่านใส่ใจไว้เสมอพระคุณของท่านข้าพเจ้าจะไม่ขอลืมบอกแล้วก็ก้มกราบอำลารอนแรมไปตามลำพังเพราะในช่วงนั้นไม่มีกองเกวียนออกเดินทางผ่านมาเลยหมอหนุ่มชีวกโกมารภัจเดินทางผ่านเมืองใหญ่เมืองน้อยข้ามแม่น้ำคงคาไปตามลำดับเดือนหนึ่งต่อมาก็ถึงเมืองเล็กๆที่ชื่อว่าเมืองสาเกตเสบียงอาหารและเงินที่ท่านอาจารย์ให้มาก็หมดลง ณเมืองสาเกตแห่งนั้นมีภรรยาเศรษฐีประจำเมืองคนหนึ่งป่วยเป็นโรคปวดศีรษะเรื้อรังรักษาเท่าไรก็ไม่หายประสบความทุกข์ทรมานมากนอนสมรอความตายอยู่ภายในเรือนหลังใหญ่หมดอาลัยตายอยากในชีวิตเพราะไม่มีหมอคนใดจะรักษาหายวันหนึ่งขณะที่หมอหนุ่มพเนจรเดินทางมาถึงตลาดในเมืองสาเกตบังเอิญได้ยินข่าวคนในเมืองพูดจาโจทขานกันถึงอาการทรุดหนักของภรรยาเศรษฐีว่า
นี่เธอภรรยาเศรษฐีนายของฉันน่ะปวดหัวอาการหนักมากเมื่อวานครวญครางทั้งวันน่าสงสารเหลือเกิน
คนที่ยืนคุยอยู่ด้วยคนหนึ่งก็เอ่ยถามขึ้นว่า
ทำไมไม่กินยาเล่ายาแก้ปวดหัวน่ะ โอ้ยกินแล้วไม่รู้กี่ขนานต่อกี่ขนานหมอเก่งๆไม่รู้กี่หมอต่อกี่หมอหมดค่ารักษาไปเป็นหมื่นเป็นแสนหลายปีแล้วไม่หายเลย 2-3 วันมาเนี่ยอาการกำเริบมากปวดมากนอนร้องทั้งวัน
ลำดับนั้นหมอชีวกโกมารภัจได้ยินเข้าพอดีจึงบังเกิดความหวังมองเห็นหนทางที่จะหาเงินมาเป็นค่าเสบียงกลับบ้านจึงเข้าไปพูดถามคนที่กำลังพูดคุยกันอยู่ขึ้นว่าพี่สาวภรรยาท่านเศรษฐีนายของท่านเป็นโรคปวดศีรษะรักษาไม่หายหรือ
ใช่แล้วน้องชายนายของพี่ป่วยมานานบัดนี้อาการกำเริบอีกไม่รู้จะทำยังไงทำไมเหรอน้องชายถามทำไมเหรอ
คนใช้เศรษฐีถามซึ่งหมอหนุ่มก็ตอบว่าพี่สาวข้าพเจ้าเป็นหมอมีความรู้ในการรักษาโรคทุกชนิดข้าพเจ้ามั่นใจว่าจะรักษาโรคของนายพี่ให้หายได้ขอพี่จงพาข้าพเจ้าไปข้าพเจ้าจะรักษาให้รับรองหายแน่นอนหญิงรับใช้เศรษฐีก็ดีใจพาหมอหนุ่มไปยังคฤหาสน์ไปบอกท่านเศรษฐีว่า
ข้าแต่นายชายหนุ่มผู้นี้สามารถรักษาโรคปวดศีรษะให้หายได้ข้าพเจ้าจึงพาเขามา
ท่านเศรษฐีครั้นเห็นชีวกเป็นเด็กหนุ่มอยู่ก็ไม่ศรัทธาพูดดูหมิ่นขึ้นว่า
โอ้เด็กหนุ่มอายุน้อยแค่นี้จะมีความรู้รักษาโรคร้ายได้อย่างไรหมออายุมากๆทั่วเมือง10 คน 20 คนเก่งๆทั้งนั้นก็ยังรักษาไม่หายเลยอย่ามาอวดเก่งอย่ามาพูดเล่นนะเจ้าหนุ่ม
ชีวกโกมารภัจได้ฟังท่านเศรษฐีพูดดังนั้นก็เอ่ยขึ้นว่าท่านเศรษฐีข้าพเจ้ารักษาโรคของภรรยาท่านได้หากไม่เชื่อก็ให้ข้าพเจ้าได้รักษาสักครั้งหากไม่หายภายใน1 วันข้าพเจ้าจะไม่รับค่ารักษาเลยแม้แต่กหาปณะเดียวเศรษฐีและลูกๆได้ฟังดังนั้นจึงปรึกษากันแล้วตอบตกลงถามย้ำขึ้นเพื่อความแน่ใจว่านี่หมอไม่หายไม่ต้องจ่ายเงินนะพูดจริงหรือเปล่าเราหมดเงินหมดทองไปหลายแสนแล้วตลอด7 ปีที่ผ่านมา ท่านเศรษฐีข้าพเจ้ารับรองไม่หายไม่ต้องจ่ายเงินเมื่อหมอหนุ่มรับรองดังนั้นท่านเศรษฐีจึงยอมให้เข้าไปรักษาภรรยาของตนภรรยาเศรษฐีอายุ50 ปีเศษร่างกายซูบผอมนอนซมอยู่บนเตียงพูดได้ลุกนั่งได้แต่ปวดศีรษะมากหมอหนุ่มชีวกเข้าไปสอบถามแล้วพิจารณาดูอาการเพียงครู่เดียวก็บอกท่านเศรษฐีขึ้นว่าข้าพเจ้ารู้สาเหตุแล้วจะรักษาให้นะบัดนี้ขอให้ท่านจงนำเนยใสมาให้ข้าพเจ้าหนึ่งถ้วยส่วนข้าพเจ้าจะออกไปหาตัวยาสมุนไพรที่อยู่ในป่าข้างเมืองมาผสมไม่นานจะกลับมาปรุงยาบอกแล้วหมอหนุ่มก็ออกจากคฤหาสน์เศรษฐีไปหารากยาในป่าเมื่อพบแล้วก็นำมาบดปรุงผสมกับเนยใสจนสำเร็จเป็นน้ำมันยาเหลวๆมีกลิ่นหอมพอเสร็จแล้วก็พูดขึ้นว่าคุณป้าข้าพเจ้าปรุงยาเสร็จแล้วยาขนาดนี้ต้องหยอดลงในทางโพรงจมูกหยอดเพียงครั้งเดียวท่านจงนอนหงายขึ้นเถิดท่านเศรษฐีและลูกๆก็พากันยืนดูต่างเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งหมอหนุ่มก็ค่อยๆหยอดยาที่ปรุงใหม่ๆนั้นเข้าไปในโพรงจมูกของภรรยาเศรษฐีข้างละ 2-3 หยดน้ำมันยาอันทรงสรรพคุณนั้นก็ซึมซับเข้าสู่ภายในศีรษะของภรรยาเศรษฐีอย่างรวดเร็วพักเดียวเท่านั้นอาการปวดอย่างรุนแรงที่บีบคั้นอยู่ภายในก็พลันมาลายหายไป ศีรษะโล่งเบาปลอดโปร่งขึ้นมาทันทีอย่างน่าอัศจรรย์ภรรยาเศรษฐีลุกขึ้นนั่งอุทานพูดอย่างประหลาดใจว่า
อ๋อคุณพระช่วยหายแล้วฉันหายปวดหัวแล้วยาของพ่อหมอหนุ่มคนนี้เป็นยาวิเศษรักษาโรคของฉันได้จริงๆฉันหายแล้ว
ภรรยาเศรษฐีอุทานสีหน้าแววตาเต็มไปด้วยความสุขลูกๆได้ฟังก็ดีอกดีใจตื่นเต้นกันใหญ่รุมล้อมถามแม่ว่า
แม่หายปวดหัวแล้วจริงๆเหรอแม่คิดไปเองหรือเปล่า ไม่แม่หายจริงๆลูกแม่หายจริงๆ
แต่ท่านเศรษฐีไม่มั่นใจพูดขึ้นว่าเพื่อความมั่นใจจะขอรอดูอาการสัก3 วันหากภายใน3 วันไม่มีอาการปวดกลับมาอีกจึงจะเชื่อว่าโรคหายจริง หมอหนุ่มพเนจรก็ยิ้มพูดบอกว่า ได้ท่านเศรษฐีท่านจงคอยดู ลูกๆและภรรยาเศรษฐีก็ให้การต้อนรับหมอหนุ่มพเนจรเป็นอย่างดีจัดหาอาหารจัดหาที่พักรอดูอาการจนครบ3 วันปรากฏว่าหายจริงๆภรรยาท่านเศรษฐีไม่มีอาการปวดหัวกินข้าวกินปลาได้ดีมีความสุขสำราญยิ้มย่องผ่องใสหายจากความทุกข์ทรมานภรรยาท่านเศรษฐีดีใจเหมือนตายแล้วได้เกิดใหม่มอบเงินค่ารักษาให้หมอหนุ่มพเนจรเป็นจำนวนมากถึง 4,000 กหาปณะหรือ 16,000 บาท ซึ่งนับว่ามากมายทีเดียวมิใช่เพียงแค่นั้น ลูกๆของเศรษฐีต่างก็ดีใจที่เห็นแม่ของตนหายจึงให้เงินรางวัลแก่หมอหนุ่มเพิ่มอีกหลายพันและพากันขอบคุณชมเชยเพียง 4-5 วันเท่านั้นชื่อเสียงของหมอหนุ่มพเนจรก็ถูกร่ำลือไปทั่วเมืองสาเกตคำเล่าลือนั้นกระจายออกไปคนที่มีญาติกำลังเจ็บป่วยก็หลั่งไหลกันมาขอให้หมอชีวกไปทำการรักษาเยียวยาญาติที่เจ็บป่วยของตนหมอหนุ่มก็ไปรักษาให้ปรากฏว่าคนที่เจ็บป่วยในเมืองสาเกตต่างหายกันทุกๆคนอย่างน่าอัศจรรย์คนในเมืองสาเกตต่างเรียกชื่อหมอหนุ่มพเนจรผู้นี้ว่าหมอวิเศษหมอหนุ่มชีวกโกมารภัจพักอยู่ที่เมืองสาเกตได้ครึ่งเดือนรักษาคนป่วยหายจากอาการเจ็บป่วยทุกรายได้เงินค่ารักษาเป็นทุนรอนในการเดินทางเพียงพอแล้วก็ออกเดินทางต่อไปท่ามกลางความรักความอาลัยของชาวเมืองสาเกตทุกคน
ท่านหมอวิเศษจงกลับมาอีกนะจงกลับมายังเมืองของพวกเราพวกเรายินดีต้อนรับท่านเสมอไปแล้วจงกลับคืนมา
ชาวเมืองสาเกตพากันอำลาบอกหมอหนุ่มพเนจรด้วยความเสียดายอาลัย หมอหนุ่มพเนจรมีเงินพอแล้วก็ซื้อม้าดีตัวหนึ่งพร้อมด้วยเสบียงอาหารเดินทางต่อไปมุ่งหน้ากลับคืนสู่กรุงราชคฤห์อันเป็นถิ่นกำเนิดของ ตน